Fantastic Farm สวัสดีค่ะ หลายคนถามว่า Fantastic Farm นั้นคืออะไร ความหมายมันก็คือ มหัศจรรย์ฟาร์มนั่นเองนะคะท่านผู้ชมนะคะ
มาเฟือง
วันนี้เราก็จะพบกับน้องหมูท้องนะคะ เป็นหมูป่าเลือดสูงผสมกับหมูป่าเลือดร้อยนั่นเอง
รอคลอดนะคะนี่จิ้มบวมละ
เป็นลูกของสายฟ้านะคะ ในท้องของมะเฟืองเนาะ
มานี่มา มาเล่นน้ำมา
น้องชื่อมะเฟืองนะจ๊ะ ตัวนี้ ระบบการเลี้ยงก็คือเลี้ยงแบบฟาร์มหมูหลุมของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งบอกไปหลายคลิปแล้วนะคะ วันนี้น้องก็จะมาในลุคสาวหวานนะคะทุกคน น้องหมูท้องก็ต้อง ทำตัวให้สดใสหน่อย จะได้น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ รอคลอดค่ะ น่าจะเป็นเดือนพฤษภานี้นะคะ เตรียมคลอดได้เลย เป็นหมูสาวท้องแรกนะคะ ก็จะมารอลุ้นกันว่า จะได้กี่แต้มนะคะ มะเฟืองเนี่ย เอาน้องมะเฟืองมาเลี้ยงตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะคะจนถึง
นี่เป็นหมูป่า
อายุ 8-9 เดือนแล้วพร้อมที่จะแบบว่าเป็นแม่ได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เลือดสูงนะคะ น้องชอบขุด
สาเหตุที่ทำไมต้องเอาหมู ทำไมบางคนถามว่า คือจังบ่เอาหมูเป็นแม่พันธุ์มาเลี้ยงโลดเนี่ย เราต้องการที่แบบว่าให้หมูอ่ะมันคุ้นชินกับเจ้าของเนาะ อยากเห็นน้อง อยากเห็นการพัฒนา แล้วก็อยากเห็นการเจริญเติบโตของน้องนะคะ
กินดินเหรอ
อันนี้คือในมุมความเห็นส่วนตัวนะคะ แบบแล้วก็จะได้พัฒนาตัวเองด้วยเนาะ ก็น้องก็เติบโตมาในสิ่งแวดล้อมที่ดี แล้วก็เป็นที่รักของ แฟนๆทุกท่านนะคะ ใครที่อยากได้ก็รีบจับจองเข้ามาเด้อ น้องมะเฟืองท้องแล้ว นะคะ แต่ว่าสายพันธุ์ของมะเฟืองเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่แบบว่าเป็นสายพันธุ์ที่กินอาหารเก่งมากนะคะทุกคน เนาะ ทางฟาร์มเราก็จะแบบว่าจะเลี้ยงเป็นลำกับหัวอาหารส่วนมากเลยนะคะ
มาเฟือง
น้องจะไม่ค่อยได้กินแบบ ข้าวต้มอะไรเงี้ย
โหยหาความรักความเมตตา
นะคะ น้องจะกินเป็นลำเป็นหัวอาหารเป็นมื้อเป็นมื้อไปนะคะ
ท้องแล้วจ้ารอคลอด
นี่ก็จะปล่อยออกมาขุดดิน หัดกินดินบ้าง มะเฟืองท้องแก่แล้วนะคะ เราก็จะไม่กล้าที่จะปล่อยออกไปเล่นข้างนอกนะคะ
กินดินน่ะ
หรือว่าปล่อยออกไปอยู่กับแบบว่าเป็นฝูงหมูใหญ่ๆ กลัวเขาวิ่งชนแล้วทำให้เกิดการแท้งได้เนาะ อันนี้เราก็ระมัดระวัง ก็ให้น้องปล่อยออกมาเดินเล่นตัวเดียว กินดินสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ อันนี้เนาะ
เป็นไร
นี่ อันนี้เป็นเหมยซานทักทายนะคะ
อยากออกกับเขา
เหมยซานกับ หมูหลายตัวแอบมองเพราะว่าอยากออกมากับมะเฟืองนะคะ ออกมาไม่ได้นะจ๊ะน้องๆ ปล่อยออกมาทีละตัวเดี๋ยวกัดกัน ยิ่งช่วงนี้ไม่ค่อยจะสามัคคีกันอยู่ นี่นะคะ น่ารักไหมคะ นี่ บอกว่าให้เข้าไปในคอกก็ไม่ยอมแล้วนะคะ ทั้งนอนทั้งทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งกินดินไม่หยุดเลยนะคะ เหมือนน้องไม่ค่อยได้ออกมาด้วยน้องอยากออกนะคะ ยืนรอคอยในหน้าประตูทุกวันเลยว่าเราจะปล่อยออกไหมเราก็ เอ็นดูนะ สงสารปล่อยออกมาเดินสักหน่อยแล้วค่อยกลับไปนอนที่รังเดิม ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะแฟนสตัน ขอโทษค่ะ Fantastic Farm นะคะ